วันนี้มีเรื่องที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนกับคุณผู้ชมนะครับพลางสอบถามคุณผู้ชมที่มีข้อมูลกันด้วยนะครับเพราะขนาดผมเป็นผู้ประกาศข่าวหรือว่าเป็นพิธีกรข่าวที่ผ่านมาก็ไม่ชัดเจนในประเด็นนี้นะครับบังเอิญว่าวันนี้เนี่ยมีคุณสุภาพสตรีท่านหนึ่ง สอบถามผลมาในคอมเมนต์ของเพจ EasyYukhon เกี่ยวกับการทำมาหากินนี่แหละโดยอาชีพของเธอเนี่ยนะครับเป็นอาชีพในลักษณะที่ต้องเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อไปส่งของมาดูกันหน่อยนะครับว่าสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาประสบพบเจอในยุคโควิดและต้องทำมาหากิน และข้าราชการฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับทำงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เหมาะสมหรือไม่ ผมบอกไว้ก่อนนะครับผมเห็นคำตอบของคุณผู้หญิงท่านนี้หลังจากที่ผมแนะนำไปเนี่ยนะครับน้ำตาจะไหลแล้วก็มันแน่นอยู่ในอกอีกครั้งหนึ่งว่านี่หรือคนเป็นข้าราชการพวกคุณไปลาออกกันเถอะครับถ้าทำงานกันแบบนี้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเราลองมาดูคำถามของ คุณผู้หญิงคนดังกล่าวซึ่งสอบถามผมเข้ามานะครับ น้องก็บอกว่าสวัสดีค่ะพี่ยุคลขอรบกวนหน่อยนะคะสุภาพมากครับคุณผู้ชมครับพอดีหนูอยากทราบข้อมูลหน่อยค่ะหนูทำอาชีพค้าขายตามต่างจังหวัดไม่กล้าออกไปส่งของให้ลูกค้าต่างจังหวัดกลัวโดนกักตัวถ้าเราจะไปขอเอกสารออกต่างจังหวัดเราต้องไปขอเอกสารที่ไหนคะเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับน้องก็มีอาชีพค้าขายต้องไปส่งของไปค้าขายต่างจังหวัด กลัวว่าตนเองจะโดนกักตัวอยากจะขอเอกสาร จะไปขอที่ไหนอย่างไรนี่คือคำถามที่ น้องเขาถามมานะครับประชาชนต้อง ยืนด้วยลำแข้งต้องออกไปหากินไม่งั้นอดตายนี่คือข้อเท็จจริง และเจ้าหน้าที่รัฐควรอำนวยความสะดวกน้องก็ถามมาแบบนี้แน่นอนครับสิ่งที่ผมติดตามข่าวมาโดยตลอดการจะไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่ให้เป็นเรื่องเป็นราวถือว่าเป็นเจตนาที่ดีไม่เช่นนั้นเดี๋ยวไปโดนกักโดนจับถูกดำเนินคดีมันไม่คุ้มกันเจตนาเขาดีมากๆและที่ผ่านมาเวลาสบคสั่งการนะครับในพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ย จะให้อำนาจกับผู้ว่า ผู้ว่าก็คือฝ่ายปกครองถูกไหมฮะคุณผู้ชมครับผู้ว่าก็คือฝ่ายปกครองผมก็เลยแนะนำน้องเข้าไปว่าฝ่ายปกครองเป็นผู้ดูแลเรื่องในลักษณะนี้ก็ไล่ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านกำนันอำเภอไปจนถึงผู้ว่าราชการจังหวัด ไปจนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดผมก็แนะนำไปแบบนี้หลังจากนั้นผ่านไปสักประมาณ 1 2 3 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับน้องเขาก็กลับมาบอกผมอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวไปดูคำตอบกันนะ น้องเขามาตอบผมอีกรอบหนึ่งนะ ดูไปพร้อมๆกัน น้องเข้ามาบอกผมอีกรอบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมดู วันนี้ก็ร้อนนะครับเหมือนกับหลายๆวันที่ผ่านมาน้องก็ถ่อไปที่อำเภอเลยนะครับ ใช้คำว่าถ่อไปที่อำเภอ แล้วก็ตอบว่าไปที่อำเภอมาแล้วค่ะเขาบอกไม่สามารถออกให้ได้ ออกให้ได้แต่เคอร์ฟิวในพื้นที่ถ้าต่างจังหวัดต้องไปติดต่อที่จังหวัด แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเท่าไหร่ บอกว่าต้องไปติดต่อสอบถามที่จังหวัดเอาเอง คุณผู้ชมครับนี่คือการทำงานของข้าราชการในอำเภอแห่งหนึ่ง ซึ่งน้องก็ไม่ได้บอกผม นะครับผมไม่ได้ตั้งใจจะเอาชื่ออำเภอนั้นมาปิดแต่ประการใดแต่เขาไม่บอกแต่เอาเถอะ เราต้องการเห็นความจริงการทำงานของระบบข้าราชการไทย คุณผู้ชมดูสิครับ เราเห็นอะไร ไปอำเภอมาแล้ว เขาออกให้ไม่ได้ บอกว่าในพื้นที่ออกได้แต่เคอร์ฟิวแต่ข้ามจังหวัดต้องไปติดต่อที่จังหวัด และก็ให้รายละเอียดอะไรไม่ได้บอกว่าไปติดต่อไปถามเอาเองที่จังหวัด นี่คือความลำบากของประชาชนคนไทยที่ระบบข้าราชการเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะคนหรือเป็นที่ระบบเนี่ยห่วยแตกมาก ไม่มีการทำงานเชิงลุก ไม่มีหัวใจในการดูแลประชาชน ชาวบ้านร้อนก็ร้อนต้องทำมาหากินไม่มีเงินเดือนกินไม่มีสวัสดิการกินเหมือนพวกคุณ เขาทอไปถามคุณ แทนที่คุณบอกว่าคุณไม่รู้จริงๆไม่ได้นะครับ ฝ่ายปกครองบอกว่าไม่รู้ไม่ได้นะครับ ไม่งั้นตายครับเพราะสบคมอบหมายให้แต่ละจังหวัดเนี่ยให้ฝ่ายปกครองมีอำนาจสูงสุดนะ ที่ผู้ว่าจังหวัดหนึ่งเคยมีประเด็นนะชอบพูดว่าโอ้โหผู้ว่าใหญ่สุดใหญ่กว่าพรก.ผู้ว่าใหญ่สุดก็คือฝ่ายปกครอง ไปถามถึงอำเภอยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ และไม่รู้เรื่องแทนที่จะขวนขวายอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนแต่กลับตอบเหมือนปัดปัดทิ้งไป บอกว่าให้ไปติดต่อที่จังหวัดเอาเอง และก็ไม่รู้ว่าเวลาไปติดต่อต้องยังไง คือเหมือนกับว่าทิ้งไปคุณก็ไปที่จังหวัดเอาละกัน ผมเอาเรื่องนี้มานำเสนอผมเห็นชัดเจนเลยว่าข้าราชการกลุ่มนี้ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยไม่มีหัวใจในการทำงานเพื่อประชาชน กินเงินเดือนหมดไปวันๆ ไม่เคยที่จะอำนวยความสะดวก เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ต้องการในสิ่งที่ร้องขอตอบปัดตอบทิ้งไป และในขณะเดียวกันที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อจะสอบถามคุณผู้ชมด้วย ว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ในการทำเรื่องแบบนี้ไปค้าขายข้ามจังหวัดแล้วมีหนังสืออนุญาตไม่จำเป็นต้องกักตัวสามารถทำมาหากินกลับมาบ้านได้มีหรือไม่แบบนี้อย่างไร ใครมีประสบการณ์เคยทำเรื่องแบบนี้ก็รบกวนเสนอแนะเข้ามาหน่อยเผื่อว่าน้องที่เขาถามมาเขาจะได้รับคำตอบ ไม่เช่นนั้นก็สงสารเขานะครับคนทำมาหากินในภาวะวิกฤตแบบนี้ ไปถามอำเภอ คือมันไม่ต่างอะไรกับการถูกถีบออกมา บอกว่าคุณไปถามที่จังหวัดพวกเราไม่รู้เรื่อง แทนที่ไม่รู้ก็ประสานไปยังจังหวัดให้หน่อย เพราะตัวเองทำงานลิงก์กันอยู่แล้วไม่มี ทุเรศนะครับคุณผู้ชมครับคนทำงานแบบนี้ นั่งอยู่บนนั่งทับกองเงินกองภาษีของประชาชนแทนที่จะสำนึก เปล่าเลย ผมเห็นคำตอบที่สองที่เขาส่งมาเนี่ยนะครับเลยเป็นที่มาที่ผมทำคลิปนี้ นะฮะ ก็ต้องประจานกันหน่อยก็ต้องจัดหนักกันหน่อยคุณทำงานแบบนี้ได้ยังไง นะ แล้วก็ฝากถามคุณผู้ชมด้วยเผื่อใครทราบนะครับว่าต้องทำเรื่องอย่างไร แต่ด้วยข้อเท็จจริงของผมผมคิดว่าเรื่องแบบนี้ ระดับผู้ใหญ่บ้านกำนัน จริงๆต้องตอบได้แล้วต้องจัดการได้แล้ว ไม่งั้นเขาจะมีอำเภอไว้หาหอกอะไรไม่งั้นจะมี กำนันไว้ทำไมจะมีผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหมดนะครับจะมีไว้ทำไม ถ้าเอะอะอะไรพึ่งพาในพื้นที่ไม่ได้ต้องไปจังหวัดต้องไปจังหวัดอย่างเดียวเนี่ยแล้วจะมีไว้ทำไม ฝากไว้เท่านี้ครับใครมีคำตอบช่วยส่งมาหน่อยนะฮะขอบพระคุณครับ